กรรมทางวาจาร้ายแรงมาก เรื่องของวาจาใช่ว่าไม่สำคัญ เพราะคำพูดทำให้คนรักกันได้ และทำให้คนเกลียดกันได้ ฉะนั้นก่อนจะพูดสิ่งใดออกไป ควรมีสติคิดก่อนพูดอยู่เสมอๆ หากพูดดี ย่อมนำพาแต่สิ่งที่ดีๆมาให้กับตนและผู้อื่น หากพูดไม่ดี ย่อมนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ผู้อื่น และกรรมนั้นก็ย่อมตกถึงผู้พูดด้วย ในทางพระพุทธศาสนาการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เรียกว่าวจีทุจริต คือการทำชั่วด้วยวาจาเป็นการกระทำบาปอย่างหนึ่ง ส่งผลให้เกิดกรรมตามมาต่อผู้กระทำหลากหลายประการ แต่จะหนักเบาไปตามเจตนา หลวงปู่ท่านมักกล่าวถึงมงคลที่สำคัญที่ท่านอยากให้ลูกศิษย์ได้นำไปปฏิบัติคือมงคล 38 ประการ มงคลที่ท่านพูดถึงบ่อยนั่นคือสัมมา วาจาชอบ คือพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ท่านว่าคนส่วนมากมักสร้างกรรมทางวาจา เพราะกรรมนี้สร้างได้ง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าผลของกรรมเมื่อส่งผลจะร้ายแรงเพียงใด คำพูดนั้นสำคัญมาก บางคนพูดไม่ดีกับคนอื่น จนเป็นเหตุถึงโกรธเกลียดกันชั่วชีวิตก็มี บางรายคำพูดเพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้ไม่พูดกันเป็นหลายปี คนส่วนมากที่ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือทะเลาะกันจนไปถึงฆ่ากันตาย ก็เพราะคำพูดที่ไม่ดีนี่แหละมีเรื่องเดือดร้อน หลวงปู่ท่านสอนอยู่เสมอว่า อย่าไปพูดไม่ดีกับใครเขา ถ้ามีคนมาว่าหรือด่าเรา แต่เราไม่ว่าหรือด่าเขาตอบ มันก็จะไม่มีเรื่องกัน แต่ถ้าแกไปด่าเขาเมื่อไหร่นั่นแหละเรื่องใหญ่ ท่านสอนศิษย์เสมอว่า อย่าไปพูดทำลายความหวังของใครเขา เพราะนั่นอาจจะเป็นความหวังเดียวที่เขามีอยู่ ถ้าแกไปพูดเข้าเมื่อไหร่ กรรมใหญ่จะตกแก่ตนเอง ท่านบอกไว้อีกว่า คนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่น รวมไปถึงการพูดไม่ดี ต่างกับคนอื่นนั้น กรรมจะมาเร็วมาก เขาผู้นั้นจะเป็นคนที่มีศัตรูทั้งภายนอกและภายใน ไม่เป็นที่รักของคนทั่วไป ตรงกันข้ามกับเป็นคนที่น่ารังเกียจแก่คนทั้งหลาย กรรมนี้จะทำให้เขามีเรื่อง และเดือดร้อนอยู่เสมอ ทั้งทางกายและทางใจ บางคนทำกรรมดีนี้ไปเรื่อยอย่างไม่รู้ตัว พอกรรมดีที่ตนเคยสร้างมาแต่ปางก่อนหมด หรือเหลือน้อยลง กรรมชั่วที่สร้างนี้ก็จะสนองเขาอย่างหนัก ทั้งในภพนี้และภพหน้า ในภพนี้เวลาที่กรรมดีแต่ปางก่อนจะส่งผลให้มีความสุขหรือมีโชคลาภ กรรมชั่วก็จะเข้ามาตัดรอนกรรมดี เหมือนอย่างเขาผู้นั้นซื้อหวยเลข56 หวยก็จะออกเลข55หรือ57 บางทีก็ติดต่อการค้าหรืองานต่างๆ มองเห็นอยู่ว่างานนี้ได้แน่นอน แต่พอถึงเวลาก็ไปไม่ทันบ้าง ไปแล้วไม่เจอหรือมีเหตุต่างมาทำให้เป็นอุปสรรคอยู่เสมอ ซึ่งที่จริงแล้วผู้นั้นจะมีโชคที่ควรได้ประมาณเป็นล้าน เขาก็จะได้แค่หมื่นสองหมื่น หรือโชคครั้งนี้จะได้หลายหมื่น แต่เขากลับได้เพียงแค่ไม่กี่พันบาท หรือเพียงได้ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง นี่เป็นเพราะกรรมชั่ว เข้ามาตัดรอนกรรมดี และรวมถึงญาติพี่น้องลูกหลาน เขาเหล่านั้นก็จะทำความเดือดร้อนเสียหายมาให้ มีพี่น้องหรือญาติ ไปจนถึงเพื่อนฝูง ก็จะโกงทรัพย์สินเงินทองของเราบ้าง บางครั้งก็พูดใส่ร้ายให้โทษ ด่าว่าทะเลาะวิวาท ทำให้เราไม่สบายกายและสบายใจเป็นอย่างมาก มีเรื่องเดือดร้อนต่างๆอยู่ตลอดเวลา อย่างไม่จบไม่สิ้น มีลูกหลานก็จะดื้อด้านว่านอนสอนยาก ทำให้เดือดร้อนเสียเงินเสียทองอยู่ไม่ได้ขาด ว่ากล่าวลูกหลานไม่เชื่อฟังไม่เคารพนับถือ ลูกหลานบางคนก็อกตัญญูตนเองมักจะเดือดร้อนด้วยการเป็นโรคร้าย รักษายาก หรือรักษาไม่หาย เช่น อัมพฤกษ์ อัมพาต มะเร็ง เบาหวาน โรคหัวใจ และโรคร้ายต่างๆ อีกมากมายหลายชนิด หลวงปู่ท่านบอกไว้ว่า กรรมทางวาจามีผลร้ายแรงมาก การที่เราพูดใส่ร้ายหรือพูดไม่ดี จนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและเสียใจ หรือไปพูดทำลายความหวังต่างๆของเขา ถ้ารู้ตัวให้หยุดเสีย ถ้าไม่หยุดหรือเลิกทำ เสียกรรมไม่สนองในชาตินี้ พอตายลงไปยังต้องไปใช้กรรมยังนรกตามขุมต่างๆอีก ท่านจะพูดและสอนศิษย์อยู่เสมอว่า คนดีเขาไม่ตีใคร ความหมายว่าคนดีไม่ตีใคร ไม่ใช่เอาไม้หรือของแข็งไปตีเขา แต่ท่านไม่ให้พูดจาไม่ดี ด่าว่าใส่ร้าย ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายและทุกข์ใจ